สวัสดีค่ะทั้ง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำด้วยค่ะเด้อคลิปนี้เฮามาเบิ่งตัวเลขหลังหวยออกเนาะค่ะเนาะสุดงวดประจำวันที่16มิถุนายนล่ะค่ะ หลังหวยออกงวดนี้เป็นจังไดเนาะ FC มีผู้ใดโชคผู้ใดหมานแน่บ่เนาะค่ะ คลิปล่าสุดที่เจ้ลำไยได้ลงไปกะ ก่อนหวยออกก็จะมีหลายสำนักอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตัวเลขหลายสำนักอยู่ค่ะ เจ้ลำไยได้ลงไปเดี๋ยวเอามาเบิ่งตัวเลข หลังหวยออกนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะเฮาก็มาเบิ่งก่อนอื่นก็มาเบิ่งของ หลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะสุดของหลานสาวที่ทุกคน ติดตามและรอคอยโทรเข้ามาก็หลายค่ะ โทรมาหลายสายเนาะบางเทื่อเจ้ลำไยบ่ได้รับค่ะ ก็ฝากติดตามทางช่องด้วยค่ะเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดค่ะ กดเข้า ทางช่องเจ้ลำไยล่ะค่ะ กดติดตามไว้เลย ค่ะเฮามาเบิ่งตัวเลขของ หลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะ หลานสาวเมืองนอกเพิ่นให้มา สุดตัวเลขค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขโค้งสุดท้ายเพิ่นเนาะค่ะเนาะสุดโค้งสุดท้าย ส่วนสุดแรกค่ะ เดี๋ยวเจ้ลำไยหาสุดแรกค่ะ สุดแรกของเพิ่นที่เพิ่นให้มาเพิ่นก็เน้นก็ย้ำบอกอยู่ดอกค่ะ สุดแรกเนาะ ค่ะ อันนี้เราเบิ่งสุดแรกกันไปก่อน สุดแรกของเพิ่นให้มาเลขวิ่งบนค่ะ เลขวิ่งบนเพิ่นก็มา1กับ5เลขวิ่งเพิ่นก็เข้าอยู่เนาะค่ะเนาะ เข้า1แต่มันลงล่างล่ะค่ะ31ค่ะ เลขวิ่งล่าง4มันก็ไปขึ้นบนเนาะค่ะเนาะเลขวิ่งของเราก็เข้าอยู่ค่ะ1กับ4แต่เลขจับคู่ เราจับมาแต่41ค่ะ แต่เราก็มีเลขฝันล่ะค่ะ เลขฝันเราจับมาให้40ค่ะ40 30เนาะค่ะ เข้าเต็มๆล่ะค่ะ40เจ้าตัวเจ้าของเลขเพิ่นก็ได้หลายอยู่ค่ะ เพิ่นก็ได้ทั้ง31ล่ะค่ะ เพิ่นซื้อของเพิ่นเนาะ เพิ่นคำนวณมาแล้วทั้งเลขฝันเพิ่นอีกเพิ่นก็จับเล่นของเพิ่นเพิ่นได้หลายอยู่ค่ะ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นล่ะค่ะ โค้งสุดท้ายของเพิ่นก็จะมีอยู่40 30ค่ะ เพิ่นเน้นไปที่เลขฝัน เพิ่นเล่นเพิ่นก็31นำเพิ่นก็ได้อีกล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็มาอยู่แล้วเลขวิ่ง4 41 40เนาะเข้ากับเลขฝัน แล้วก็ซื้อ41 40 30 31ค่ะ เราได้ทั้งบนทั้งล่างล่ะค่ะ อันนี้สุด เมืองนอกล่ะค่ะ เลขหลานสาวเมืองนอก ส่วนเลข3ตัวของเราก็เกือบแตกแล้วเนาะค่ะเนาะ451ค่ะ เลขมันก็ออก504ค่ะ มันบ่แม่นศูนย์เนาะค่ะเนาะ เกือบแตกโต๊ดละค่ะ พลาดไปแต้มหนึ่งค่ะ เลข3ตัวของเราค่ะ เลขเรามางามอยู่ค่ะ เข้าทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ เลขชุดแรกก็เข้าทั้งเลขออมสินทั้งเลขธ.ก.ส.พุ่นละค่ะ ผู้เพิ่นติดตามเลขเนาะ เจ้าของเลขเพิ่นว่า ไปออกอยู่ออมสินออก ธ.ก.ส. ค่ะ หลายตัวอยู่ เข้ารัฐบาลเฮานำล่ะค่ะ ได้หลายอยู่ค่ะ เจ้าของตัวเลขเพิ่นค่ะ ชุดนี้เมืองนอกเนาะค่ะเนาะ ก็จะเห็นตัวเลขกันล่ะค่ะ ตัวที่มันเข้าค่ะ อันนี้ก็คือเลขฝันล่ะค่ะ เลขฝัน ตัวมันเข้าของเพิ่น ชุดต่อมาก็จะเป็น อันนี้จะเป็นสูตรคำนวณของเพิ่นล่ะค่ะ เพิ่นให้เจ๊ลำไยมาคำนวณค่ะ เจ๊ลำไยก็คำนวณออกมา คำนวณเองล่ะค่ะ ปล่อยต่องวดเนาะ เจ๊ลำไยคำนวณตัวเลขออกมาได้ เลขวิ่ง เลขวิ่ง 4 เลขวิ่ง 4 กับเข้าอยู่ ส่วนข้างล่างวิ่งมา 3 ค่ะ วิ่งมา 3 กับ 2 จับคู่มาให้ 21 31 ค่ะ เข้าตัวเน้นเนาะค่ะเนาะ เข้าตัวเด่นของเจ๊ลำไยวงกลมให้ล่ะค่ะ 31 ล่างค่ะ วิ่ง 3 ล่างกับมาล่างอยู่ค่ะ สูตรคำนวณของหลานสาวก็ถือว่าสุดยอดอยู่ค่ะ เพิ่นให้สูตรมาคำนวณเนาะ คำนวณแล้วเราก็มาจับคู่อีกล่ะค่ะ ก็ถือว่างวดนี้มาทั้งบนทั้งล่างล่ะค่ะ เลขสูตรคำนวณของหลานสาว ค่ะ ชุดนี้ก็จะเป็นของเซียนนอนนาค่ะ เซียนนอนนานี่ก็เลขวิ่งไปได้ทั้งบนล่างของเพิ่นมา 3 กับ 4 ค่ะ เข้าเต็มๆเนาะค่ะเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลขวิ่ง จับคู่มาให้ของเพิ่นให้มา 34 31 เข้า 31 ตัววงกลมล่ะค่ะ ตัวเพิ่นเน้นค่ะ 31 ตัวเพิ่นเน้นให้ แต่ 40 เพิ่นก็บ่ได้จับมาเนาะ เพิ่นเลขวิ่งเพิ่นมาอยู่ค่ะ เลขวิ่งเพิ่นมาอยู่ จับสามตัวมากับ 345 ค่ะ เกือบแตกสามตัวเนาะค่ะเนาะ 450 ค่ะ 504 เลขสามตัว ค่ะ ของเซียนนอนนากับเข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ เลขวิ่งเพิ่นมาเข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งตัวเจาะอีกเนาะค่ะเนาะ ชุดเซียนนอนนาค่ะ ชุดนี้ก็จะเป็นปู่ขุนล่ะค่ะ ชุดของปู่ขุนค่ะ รัฐบาลต่องวดปู่ขุนเพิ่นให้มาเลขวิ่ง 4 กับ 7 เข้าแต่เลขวิ่งเนาะค่ะเนาะ เลขจับคู่ปู่จับมาให้บ่มีค่ะ บ่เข้าค่ะ เลขวิ่ง เลขจับคู่เพิ่นบ่มี แต่ว่าชุดอื่นๆ เจ๊ลำไยก็บ่ได้เอาของเพิ่นมาลงค่ะ ของปู่ขุน ค่ะ เฮาก็มาตามต่อของหลานชายเมืองนอกค่ะ ลองค่ะ ของหลานชายอิสราเอลล่ะค่ะ ชุดหลานชายอิสราเอล เพิ่นให้เลขวิ่งบนมา 1 กับ 4 ค่ะ จับคู่มาให้ บ่มี 40 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เลขวิ่งของเพิ่นก็เข้า เข้าทั้งสองตัวล่ะค่ะ เข้าทั้ง 1 ทั้ง 4 เลขสามตัวแล้วจับมาอยู่ค่ะ 531 ค่ะ 531 เลขสามตัวเรา 531 ตัวเด่นของเราล่ะค่ะ แต่เราบ่ได้จับ 31 มา เราจับมาแต่ 41 43 เนาะค่ะเนาะ 41 43 45 ค่ะ 531 เลขสามตัว มาอยู่ล่างค่ะ เลขมาอยู่ล่าง วิ่งล่าง 3 เราเอา 31 มาลงล่าง เข้าพอดีพอดีค่ะ ลงล่าง ตัวเน้นของเพิ่นพร้อมเรียบร้อยละค่ะ 30 31 อิสราเอลให้มาสี่คู่ค่ะ วิ่ง 3 เนาะ 30 31 35 39 สี่คู่ เน้นให้สองคู่ค่ะ เข้าตัวเด่นของเพิ่นล่ะค่ะ เข้าตัวเด่น เข้าตัวเด่นตัวเน้น ชุดนี้จะเป็นเลขลับ กทม. เจ๊หนิงล่ะค่ะ ลับ กทม. เพิ่นก็ให้มา เพิ่นให้มาเป็นเลขไปได้ทั้งบนล่าง 1 กับ 0 เนาะค่ะ เลขวิ่งก็เข้าหมดทั้งสองตัวล่ะค่ะ แต่เราจับมาเป็น 30 ค่ะ เลขมันออก 04 เนาะ ที่ติด 1 ก็จะเป็น 14 ค่ะ 31 ก็มีอยู่ค่ะ 31 เข้าค่ะ ค่ะ 31 ค่ะ ตัวมันเข้าเนาะ 31 31 ของเลขลับ กทม. ล่ะค่ะ เข้ามาเรื่อยๆ อยู่ค่ะ เข้ามาทุกอาจารย์เนาะ ที่เบิ่งมานี่ก็เข้ามาทุกอาจารย์ค่ะ อันนี้เลขสามตัวค่ะ 415 ค่ะ แม่น 0 เนาะค่ะเนาะ ก็เกือบแตกตัวโต๊ดล่ะค่ะ 415 ของเพิ่นเลขสามตัว 415 เกือบแตกตัวโต๊ดล่ะค่ะ มันออก 504 ค่ะ 504 ชุดนี้ก็จะเป็นของเสี่ยใหญ่ค่ะ เสี่ยใหญ่ เพิ่นให้มาเลขวิ่ง 1 กับ 2 ค่ะ จับคู่มาให้ก็จะมีแต่ 12 เนาะค่ะเนาะ บ่มี 13 ค่ะ เลขจับคู่ ส่วนเลขสามตัวของเราค่ะ แตกสามตัวโต๊ดค่ะ 045 ค่ะ ค่ะ 045 มันออก 504 แตกสามตัวโต๊ด ตกกัน 30 20 ค่ะ หลุดไปเนาะค่ะเนาะ 90 ค่ะ บ่แม่น 30 90 20 สามตัวล่ะค่ะ แตกสามตัวโต๊ด 045 เสี่ยใหญ่นี่ถ้ามาก็คือมาสามตัวเนาะค่ะเนาะ ตามที่ปล่อยมาย่ำใดก็คือสามตัวของเพิ่นล่ะค่ะ ถือว่าสุดยอดอยู่ค่ะ เลขวิ่งของเพิ่นก็เข้า เลขสามตัวก็มาเนาะค่ะเนาะ ชุดของเสี่ยใหญ่ ชุดนี้เป็นของเลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มาให้มา เลขสามตัว 321 ค่ะ 321 ตัวเด่นสามตัว จับคู่มาให้ 21 31 เนาะ แต่ว่า 31 เพิ่นบ่ได้วงกลมค่ะ เข้า 31 ของเพิ่นค่ะ 31 เลขสี่ก็จะเป็น 41 47 45 50 ค่ะ มาเข้าอยู่โต 40 ข้างล่างพี้ค่ะ 40 40 ตัวข้างล่างเนาะ ค่ะ ตัวกัน แตกทั้งล่างทั้งบนล่ะค่ะ เลขวิ่งของเพิ่นกับเข้าเนาะค่ะ เลขวิ่งกับมา 1 กับ 0 ค่ะ 1 กับ 0 เข้า แตกเลขวิ่งสองตัวมาหมดทุกตัวค่ะ ของเลขมีที่มาล่ะค่ะ เลขสามตัวสองตัว ชุดนี้เป็นเลขพ่อแขกล่ะค่ะ เลขเทวดาพ่อแขกเนาะ เพิ่นให้มา 458 ค่ะ 45 นี่ก็มา แต่เลขมันออก 504 เนาะค่ะเนาะ เลขสามตัวบ่มี บ่เข้า บ่หลุค่ะ เลขสองตัวก็จะมีแต่ 21 ค่ะ บ่มีมา 31 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ หลุดแต้มหนึ่งค่ะ หน่อยๆ เนาะ ของพ่อแขกค่ะ 21 31 ค่ะ ถ้ามันขยับขึ้นน้อยหนึ่งก็สิพอดีค่ะ 21 31 ของเพิ่น เลขของเพิ่นบ่หลายค่ะ หน่อยๆ ค่ะ งวดหน้าตามกันใหม่ล่ะค่ะ ชุดของพ่อแขกค่ะ ชุดนี้จะเป็นของปู่ตาผาขาวล่ะค่ะ เจ๊ลำไยได้ไปจุดธูป ไปจุดธูปขอเลขของเพิ่น เลขธูปเพิ่นก็มา 140 ล่ะค่ะ จับคู่มาให้ จับคู่มาให้ก็จะเป็น 140 40 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เข้า 4004 นี่ล่ะค่ะ ของปู่ตาผาขาวค่ะ เสี่ยงไปขอเลขเพิ่นมาแล้วกะเจ๊ลำไยก็ฝันดีอยู่ค่ะก็เลยจับความฝันมาเป็น940เนาะค่ะเนาะค่ะ เกือบแตก3โตเนาะค่ะเนาะ ฝันว่าได้กุ้งล่ะค่ะก็เลยตีเป็นเก้า ไปหาปูกลับขึ้นมากะฝันว่าได้กุ้งหลายหลายกุ้ง ซ่อนเอากุ้งนะคะก็เลยตีเป็นเก้า 904ก็เลยบอก ถือ3โตค่ะเกือบแตก3โตเลขของเพิ่นก็มาตรง40นะคะตัวมันเข่าเนาะของปูตา41 40เข่าเต็มๆล่ะค่ะของเพิ่น สุดนี้ของเซียนทางร้อยเอ็ดค่ะเซียนทางร้อยเอ็ดไหมาเลขวิ่ง1กับ2เลขวิ่งของเพิ่นกับเข่าอยู่นะคะเนาะจับคู่มากับมิตร21ค่ะ21 51 17 14เนาะบ่มี31ค่ะของ พอเซียนทางร้อยเอ็ดกะหลุดกะพลาดไปค่ะ จังใดกะคอยตามต่อกันอีกเนาะค่ะเนาะตัวเลขก็มีมาหลายสำนักค่ะ มีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาค่ะจังใดก็อย่าลืมอย่าพลาดเด้อค่ะเด้อกดติดตามไว้ คลิปหน้าเจ๊ลำไยก็จะตามต่อแนวทางมาให้อีกคือเก่าล่ะค่ะสุดตัวเลข หลายอาจารย์หลายสำนักเนาะค่ะที่เด่นเด่นหลักๆก็จะเป็นเลขหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะ หลานสาวเมืองนอกที่ทุกคน โทรติดตามรอคอยเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เพิ่นก็ได้หลายแสนอยู่ค่ะเจ้าของตัวเลขเพิ่นจาก หลานสาวทั้งเมืองนอกล่ะค่ะคลิปนี้เจ๊ลำไยบ่มีหยังหลายก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสุดต่อไปค่ะ คลิปนี้ก็สิขอสวัสดีค่ะ